รถเก๋งผ่อนเดือนละ สามพันเจ็ดร้อย บาท ผ่อนเท่ากับมอเตอร์ไซค์มีจริงเหรือครับ มีครับผมสวัสดีครับ จ่าเข้มรถซิ่งครับผมวันนี้พามาชมรถนะครับ เป็นรถเก๋งที่ผ่อนไม่เกิน สี่พัน นะฮะ ก็นะคันนี้จะเป็นมิราจนะฮะ หนึ่งจุดสอง นะฮะ ปี สองพันสิบสอง นะฮะ เป็นเกียร์ธรรมดาครับ สีน้ำเงินสวยๆเลยโรงงานนะครับ มีแม็กมาให้หนึ่งชุดนะครับนะคันนี้ก็เป็นรถที่นะครับราคาผ่อนเบาๆนะครับ เอาใจคนงบน้อยนะครับ หรือว่าใครที่อยากมีรถคันแรกเอาไปใช้งานนะฮะ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็มีหน้าจอมาให้เรียบร้อยเลยเสร็จสรรพเลยนะครับ ภายในก็สะอาดนะครับ มีแอร์แบ็กด้วยนะครับ นี่คันนี้เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ลูกค้าเก่าทำมาให้นะฮะ แล้วก็กระจกประตูก็เป็นไฟฟ้านะครับ แต่ว่ามองข้ามปรับมือนะฮะ เน้นใช้งานนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะ นะครับ เน้นใช้งานตะเข็บประตูเดิมสวยงามนะครับ นี่นะฮะ ใครที่ต้องการรถนะฮะ เอาไปใช้งานนะครับ รับส่งลูกนะฮะ หรือว่าไปจ่ายตลาดนะครับ หรือว่าเน้นใช้งานใกล้ๆนะครับ ไม่ได้ไกลมากมายก็คันนี้ก็แนะนำเลยนะครับ ก็ใช้งานได้หลายรูปแบบเลยนะฮะ เบาะหลังก็พับได้นะฮะ แล้วก็เบาะผ้าก็สะอาดนะครับ แต่ว่ากระจกข้างหลังนี่เป็นมือหมุนนะครับ เห็นไหม นี่ฮะ คลาสสิกเลยนะครับ เน้นใช้งานนะครับ เน้นราคาประหยัดนะครับผมนะ ก็ประวัติดีนะครับ มีเครดิตก็ออกรถศูนย์บาทไปเลยนะจ๊ะนะครับ ราคาอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้นะครับนะผ่อนอยู่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ตลอดสัญญานะฮะ โอ้โหครับ เดิมๆ สวยๆเลยนะครับนะท้ายเบาะพับได้นะ ใครที่ไปค้าขายนะตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยนะนะครับ รถเล็กๆครับนะผ่อนเท่ากับมอเตอร์ไซค์นะครับ รถเดิมๆสวยๆนะครับ งามๆเลยนะนี่ โอ้โห นะ นะครับ ใครที่ หารถคันแรกนะฮะ แนะนำเลย นี่เบาะพวงเบาะผ้าครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เน้นใช้งานนะครับ บอกอย่างนี้เน้นใช้งานนะครับ ราคาประหยัดนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องยนต์นะฮะสำหรับคันนี้เป็นเบนซินนะครับผมนะสามสูบนะครับ จากโรงงานนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องเดิมๆเลย นะ นะครับ นี่โอ้โห นะครับ เปิดมาได้สวยมากเลยนะครับ คันนี้เบรกธรรมดาไม่มี เอ บี เอส นะครับ เน้นนะครับใช้งานนะฮะ แล้วก็คันหน้าเดิมๆสวยๆนะครับน็อตฝากระโปรงฝาโปรงไม่เคยแกะไม่เคยขยับจ้ะ สติกเกอร์อยู่อย่างนี้คือรถเดิมแน่นอนนะครับ การันตีให้เลยนะคันนี้นะฮะ เครื่องสามสูบนะฮะ ประหยัดน้ำมันราคาถูกผ่อนพอๆกับมอเตอร์ไซค์นะครับ เผลอๆนะฮะผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับนะฮะ เอาไปใช้งานนะครับ <laughs> นะฮะโอเคนะฮะ ใครสนใจก็นะครับเบอร์โทรจ่าเข้มอยู่ใต้คลิปเลยนะฮะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ โทรได้ แอดไลน์ได้นะครับผมต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมฟรีทุกค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็มีนะครับบริการช่วยเหลืออีกหนึ่งปีเต็มนะครับอยู่จังหวัดไหนก็ทักเข้ามานะฮะเบอร์โทรจ่า ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ด จ่าเข้มรถซิ่งจัดให้แก้ว